สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของ edifier g1500 กับ g2000 นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาฟังกันเลยนะครับเพราะว่าพี่อันนะครับพูดเรื่องความแตกต่างในทางเทคนิคไว้ในคลิปที่ 1 แล้วนะจ๊ะใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับไปฟังคลิปหนึ่งนะครับก็คลิปหลังๆนะครับเราจะเน้นฟังเพลงกันอย่างเดียวนะจ๊ะจะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้น
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill จะห้ามมันไปทำไมไอ้ซีซั่นกูยัง still Here right here มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here มึงถามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครก็นี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้ beat มัน bang ฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกนี่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo you know the time รักกันเป็นอาชีพกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน 2P วันในชิดมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคฮอปเป็นกอบเป็นกำจนเด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนก็ไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร 2P ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่สูจะรับซับไปกันเพียบเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล FH มวยหักไม่มวยงอ สติลไม่พลาดเป้าอย่างกับเซียวลีปวยต่อไม่ยังไม่รวยพอแม่หัวไม่ติดชดาแต่รากูอิงบนหลักของมัชฌิมาปฏิปทาไม่
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราก็จะมาลองนะครับกับของ G2000 นะจ๊ะ ก็2ตัวนี้ราคาต่างกัน700 บาทนะครับแล้วถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่าพี่อันกับการเพิ่ม700 บาทขอบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมและพี่ก็ตั้งความดังไว้นะครับไว้ที่ 70% นะครับเท่ากันทั้ง2ตัวนะจ๊ะ
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill จะห้ามมันไปทำไมไอ้ซีซั่นกูยัง still Here right here มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here
มึงถามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครกันนี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้beat มันแรงฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกนี่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม
2P
Yo, you know the time.
อยากกันเป็นอาชีพอ่ะกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน 2P อ่ะวันในซิดมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคฮอปเป็นกอบเป็นกำก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนจะไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร 2P ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่ส่วนจะรับซับไปกันเพียบอ่ะวันก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล FH มวยหักไม่มวยงอ สติลไม่พลาดเป้าอย่างกับเซียวลีโปยต่อไม่ยังไม่รวยพอ แม่หัวไม่ติดชดา แต่รากูอิงบนหลักของมัชฌิมาปฏิปทาไม่
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองอีกหนึ่งเพลงครับ แล้วก็ยังเป็นของตัว G 200 2000 อยู่นะจ๊ะ
เหยียดเป็ด ยึดเป็ด Red red หยุดให้เป็ด walk in the stage red carpet for me ก็ดีแล้วล้อมเป็น parade แม่ก็เปิดประตูเข้ามา
ทำไมซ้อมซะจนเลท
คนมัน top form shut the door mom อย่าเพิ่งเบรกให้บอกว่าพิเศษลองมองไปที่เกรดก็ธรรมดาทั้งเรียนทั้งแรปการบ้านก็ดองไว้เป็นเอสเลยดูไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันจน phone ring เลยฟังถ้าติดรายการและดังมันไลฟ์ probably change คนบอกว่ากูเก่งที่ทำได้ทุกอย่างแต่มองว่าไม่เด่นไปเก่งเอาสักอย่างจะดีกว่าอดีตถ้าไปไม่สุดเลยสักทางมันผิดจะเรียนหรือแรปถ้าไม่เลือกในอนาคตจะดับสนิทก็ไม่ได้ใช่เป็ดแต่ไปทำคณิตศาสตร์อยู่ระหว่างนั่งแรปเพลงเอมิเนมอยู่เป็นศัพท์อังกฤษก็เชิญเลยที่อยากจะอคติแต่คุณมันเกิดมาทำทุกอย่างไงดิเป็นเป็ดอย่างนี้แล้วมันไม่ดี ทำอย่างนี้มึงก็ว่าไม่โดนให้คุณทำอย่างโน้นมึงก็ว่าไม่เอา คุณนั่นก็เหยียดเป็ดคุณนี่ก็เหยียดเป็ดเดินทางขวามันก็เรื่องของเรา จะเดินทางซ้ายไม่ใช่เรื่องของใครอธิบายไปมึงก็ไม่เข้าใจ คุณนั่นก็เหยียดเป็ดคุณนี่ก็เหยียดเป็ดเหยียดเป็ด เหยียดเป็ด เหยียดเป็ด เหยียด Haha. Okay, I yak like a dog. Take my ex back to the truck. Laughing and babbling while I'm multitask.
อ่ะคราวนี้นะครับเราก็จะกลับมานะครับกับของตัว G1500 นะครับผม
Bluetooth input. Bluetooth connected.
เหยียดเป เป็ด ยึดเป็ด Red red หยุดให้เป็ด walk in the stage red carpet for me ก็ดีแล้วล้อมเป็น parade แม่ก็เปิดประตูเข้ามา
ทำไมซ้อมฉันจะเลท
คนมัน top form shut the door mom อย่าเพิ่งเบรกให้บอกว่าพิเศษลองมองไปที่เกรดก็ธรรมดาทั้งเรียนทั้งแรปการบ้านก็ดองไว้เป็นเอสเลยดูไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันจน phone ring เลยฟังถ้าติดรายการและดัง มันไล่ผู้ problem ที่ change คนบอกว่ากูเก่งที่ทำได้ทุกอย่างแต่มองว่าไม่เด่นไปเก่งเอาสักอย่างจะดีกว่าอดีตถ้าไปไม่สุดเลยสักทางมันผิดจะเรียนหรือแรปถ้าไม่เลือกในอนาคตจะดับสนิทก็ไม่ได้จะเบ่งแต่ไปทางคณิตศาสตร์อยู่ระหว่างนั่งแรปเพลงเอมิเนมอยู่เป็นศัพท์อังกฤษก็เชิญเลยที่อยากจะอคติ แต่คุณมันเกิดมาทำทุกอย่างไงดิเป็นเป็ดอย่างนี้แล้วมันไม่ดี ทำอย่างนี้มึงก็ว่าไม่โดน ให้คุณทำอย่างโน้นมึงก็ว่าไม่เอา คุณนั่นก็เหยียดเป็ด คุณนี่ก็เหยียดเป็ดเดินทางขวามันก็เรื่องของเรา จะเดินทางซ้ายไม่ใช่เรื่องของใคร อธิบายไปมึงก็ไม่เข้าใจ คุณนั่นก็เหยียดเป็ด คุณนี่ก็เหยียดเป็ด เหยียดเป็ด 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 เหยียด ฮ่าฮ่า Okay, I yak like a duck. Take my ex back to the truck. Laughing and babbling.
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกกันนะครับว่าถ้าเพิ่มเงิน 700 บาทเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ใครไหวนะครับแนะนำนะครับ เพิ่มอีก 700 บาทให้คุณได้ลำโพงที่โอเคมากๆครับผม โอเคครับเริ่มจากการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงที่นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะเออใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ลำโพงตัวนี้ให้นะครับ